นอกจากการยกเลิกมติครม.ปี 2542 เพื่อยกเลิกครูเวรแล้วนะคะคณะรัฐมนตรีก็มีมติให้ส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานรัฐที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วเนี่ยได้รับการยกเว้นไม่ต้องจัดเจ้าหน้าที่ให้อยู่เวรรักษาการตามมติดังกล่าวด้วยนะคะ
ครับ
ทางกรุงเทพมหานครซึ่งก่อนหน้าที่จะยกเลิกครูเวรก่อนหน้าที่เขาจะมีการยกเลิกครูเวรเนี่ยจริงๆกรุงเทพเขาบอกว่าเขามีประกาศผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่
อืม
8 กันยายนเลยนะคะ
ครับ
ยกเลิกให้เจ้าหน้าที่อยู่เวรรักษาการเพื่อดูแลความปลอดภัยศาลาว่าการกรุงเทพแล้วโดยทางผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องอยู่เวรตามระเบียบทั้งที่ก็มีพนักงานมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมากอยู่แล้วทีนี้เมื่อครม.มีมติเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่เวรแล้วเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องไปดูแลครอบครัวของตัวเองค่ะ
อืม ครับ อันนี้คือกทมทำมาตั้งแต่ตอน8กันยาปีที่แล้วแล้วนะครับ